เนี่ยเวลา
ครับสวัสดีครับพี่ผมเจอพี่กฤษณะนะครับตอนนี้อายุเจ็ดสิบปี ผมมาเจอพี่เขาที่ ปั๊มน้ำมันปตทครับพี่เป็นบอกว่าเป็นอายุเจ็ดสิบขับรถมอเตอร์ไซค์จากกรุงเทพมาคนเดียว นะครับคนนี้อย่างดีๆ
มาทุก มาทุกเดือน
มาทุกเดือนด้วยครับ นะครับครับมาตอนนี้อายุเจ็ดสิบครับ
กรุงเทพกลาง นะกรุงเทพกลางกรุงเทพพะเยา
ครับ เพิ่นจะแนะนำมาอย่างพี่น้องดีๆครับพี่น้องนะครับว่าการรักษาสุขภาพเป็นจะไดและก็สามารถวิ่งได้จะไดครับ ครับพี่เชิญเลยครับ
การขับรถทางไกลนะ
ครับ
เราอย่าไป เราอย่าไปตั้ง limit เอาไว้ว่า นะ
ครับ
step แรกเราจะไปจอดที่ไหนไม่ต้อง
ครับ
นะให้ขับตามสภาพภาพร่างกาย
ครับ ครับ
พอเริ่มรู้สึกเมื่อย
ครับ
นะ
ครับ
จอดทันทีอย่าไปฝืน
ครับ ครับ
ร่างกายเราจะฟื้นเร็ว
ครับ
ประมาณสิบยี่สิบนาทีอย่างนี้เราก็ขับต่อได้
ครับ
แต่ถ้าเรา ฝืนมากๆเพื่อให้มันถึงถึงเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้
ครับ ครับ
step ต่อไปนี่คุณไม่ไหวละ
ครับ
เพราะมันฟื้นช้า
ครับ
แล้วก็จะทำให้ระยะทางที่เราจะขับต่อไปอ่ะ
ครับ
สั้นลงไป
ครับ
นะแต่ถ้าร่างกายคือว่า ถ้าเรา เราขับตามสภาพร่างกายคือเมื่อยเมื่อไหร่
ครับ
เริ่มเมื่อยนะไม่ใช่ลึกเมื่อยมากๆจอดเลย
ครับ ครับ
ล้างหน้าล้างตาอาบน้ำหน่อย
ครับ
ไปต่อได้
แล้วพี่รักษาสุขภาพยังไงครับถึงอายุเจ็ดสิบแล้วยังขับรถได้ครับพี่
ผมเป็นคนชอบออกกำลังตั้งแต่หนุ่ม
ครับ
นะ ตอนเช้าวิดพื้น
ครับ
นะวิดพื้นอย่างเดียวไม่ต้องอะไรมาก
ครับ ครับ
ตามสังขาร
ครับ แล้วเรื่องอาหารนะครับพี่อาหาร
สมัยก่อนวันหนึ่ง ตอนหนุ่มๆมานาได้ถึงแปดสิบ
โอ้โห
ครั้งหนึ่งตื่นนอนปั๊บ
ครับ
ไม่ทันล้างหน้า
ครับ
กาแฟแก้วหนึ่งเสร็จแล้วก็วิด
ครับ
นะ แต่ อย่าไปฝืนตามสภาพร่างกายตอนนี้ผมได้แค่สี่สิบสอง
ครับ
นะเสร็จแล้วก็ปั่นจักรยาน
ครับ พี่กฤษณะทำธุรกิจหลายอย่างนะครับ
คือปั่นอย่างสปีด
ทุกวันนี้ ครับ
นะ
ทำโรงพิมพ์ทำรถสิบล้อทำหลายอย่าง แต่ชีวิตชอบอิสระครับ ไปไหนมาไหนจากกรุงเทพพะเยานี่ขับคนเดียว ไม่ใช่มีรถเยอะแยะไม่หมดครับ ผมเห็นแล้วชีวิตอย่างนี้ ผมก็เลยอยากจะมาแนะนำให้พี่น้องนะครับ ได้ดูว่าชีวิตคนเฮาเนี่ยความจริงเนี่ยเฮาทำชีวิตง่ายๆในความสุขเต็มเปี่ยมแล้วครับเราต้องไปเอาอย่างสบายนักเอาแค่เฮาชอบก็พอนะครับเนี่ยดูพี่กฤษณะเป็นตัวอย่างครับขอบคุณครับพี่ครับไป
ครับ